สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่มุกอีกแล้วนะคะ ในช่อง Mookie Moon Girl ค่ะ วันนี้จะเป็นคลิป Pick a Deck สั้นๆ นะคะ ไม่ได้ทำคลิปมาสักพักเลย เผอิญติดช่วงพักร่าง ไม่ค่อยสบาย วันนี้พอได้อยู่นึกถึงก็เลย อ่ะ มาทำคลิปเบาๆ นะคะ His or her short note tonight นะคะ โน้ตสั้นๆ แทนความคิดถึงนะคะ จากเขาในค่ำคืนนี้ มีไพ่ให้เลือกสามกองเช่นเคยนะคะ ซ้ายไปขวาเนาะ กองที่หนึ่ง French fries กองที่สอง Burger นะคะ และกองที่สาม Soft Cream นะคะ ทำใจให้สบายเนาะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกดดันนะคะ ไม่ต้องใช้ตรรกะและเหตุผลใดทั้งสิ้น และเดี๋ยวเรามาดูคำตอบนะคะ โดยเช็คจาก time stamp ที่จะทำไว้ให้ตรงช่อง description box และช่องคอมเมนต์นะคะ มาดูคำตอบกันค่ะ ใครที่เลือกกองที่หนึ่งคะ French fries เนาะ มาดูซิว่า short note นะคะ จากเขาค่ำคืนนี้เป็นยังไงบ้าง Games นะคะ เขาอยากเล่นเกมกับเราหรอ ไม่ใช่ มองว่าเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ คิดถึงริมฝีปากของเราเนาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเอื้อนเอ่ย การเจรจานะคะ หรือการแบบอาจจะแบบคิสกันเบาๆ จูบกันเบาๆนะคะ มองว่าอยากเห็นริมฝีปากของเราใกล้ๆด้วยแหละนะคะ ถ้าคนที่เลือกกองนี้เป็นผู้หญิงเนาะ ลองทาปากสีแบบ natural หน่อยอะค่ะนะคะ เนื้ออาจจะไม่ต้อง glitter ก็ได้นะคะ แค่นี้มันก็ดูสวยและเย้ายวนแล้วนะ ชวนให้อยากคิสแล้วล่ะ Receiving a gift เขามองว่าเราอะค่ะ เป็นของขวัญนะคะ ดีๆ ที่อยู่ในชีวิตเขา ไม่รู้อะไรส่งมา อีกในหนึ่ง ไม่รู้ว่าไกลๆเนี้ยใคร มีเทศกาลอะไร วันเกิดวันครบรอบอะไรหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งเขาอะค่ะ อยากจะส่งมอบอะไรดีๆ ให้กับคุณแทนใจนะ ไม่เทศกาลก็ได้ Big Goals นะคะ จริงๆน่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิต อย่างยิ่งใหญ่มากมายเนอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานอาชีพความมั่นคงต่างๆ อีกในหนึ่งนะคะ มองว่าเราก็เป็น Big Goals นะคะ เป้าหมายใหญ่ของเขาเช่นกัน และเขาก็อยากให้เราเนี่ยอยู่เคียงข้างเขา เพื่อให้เขาเดินไปถึงเป้าหมายที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ If I come back to you now, I would just hurt you even more. แต่เขาอะด้วยความที่เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะเขามีเป้าหมายในชีวิตที่เขาโฟกัสอยู่อาจจะเป็นเรื่องของการงานนะคะ ตอนนี้ถ้าเขารีบร้อนพลุนพลันเข้ามาในชีวิตเราตอนนี้เขาก็กลัวเหลือเกินนะว่าเขาอาจจะทำให้เราเจ็บไม่ไปมากไปกว่านี้ เช่นสมมติว่าเขายังต้องโฟกัสเรื่องหน้าที่การงานนะ ก็แบบ เขากลัวว่าเขาจะไม่มีเวลาให้เราไงแล้วแบบกลัวว่าทำให้เราเสียใจกว่านี้ไงคะ แต่ยังไงก็ตามแต่ I look at your picture often เขามองรูปเราบ่อยนะ ถ้าเรายังมีรูปของกันและกันอยู่นะคะ ไม่ว่าเขาอาจจะเก็บไว้ในโทรศัพท์ของเขาไม่เคยลบ เปิดมาดู หรือแม้กระทั่งดูรูปเราผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกองที่สองกันนะคะ ใครที่เลือกกองที่สองคะ Burger นะคะ เอามาดูซิเนาะ short note ค่ำคืนนี้เป็นอย่างไรบ้าง Self serving นะคะ เขามองว่าเราอะ เราตอนนี้เราแบบ ป้อนนะคะความสุขตัวเองให้แบบเต็มที่เลยเนาะ แล้วมันดูอะไรรู้ไหมมันดูว่าเรามีเสน่ห์เย้ายวนนะคะ นะคะ จนทำให้ใครบางคนเนี่ยที่แอบเฝ้ามองอยู่ แทบจะควบคุม อารมณ์ ควบคุมใจไว้ไม่อยู่เลยนะเนี่ยอยากจะกลายเป็นคนที่แบบว่า มาเติมความสุข มาป้อนความสุขให้เราแทน เอ๊ะ คนที่เลือกกองเนี้ย แอบมีหน้าอกสวยๆ หน้าอกเต็มหรือเปล่าคะ หมายถึงว่า ช่วงแบบสรีระด้านบนนะคะ ที่มันแบบ มีความเต็มนะคะ เออ มันดูแล้วมันเย้ายวนนะเนาะ ไม่ได้ทะลึ่งนะ อันนี้ไม่ได้สิบแปดบวกนะ แอบแบบซนนิดๆอะ Gaining a lot of money นะคะ เขามองว่าตอนนี้เขาน่ะอยากจะเสี่ยงดึงเราเข้ามาในความสัมพันธ์นะ มันเหมือนกับ มันเหมือนกับการลงทุนนะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง เขาเองก็อยากจะเสี่ยงเพื่อให้เรานะคะ กลับเข้ามาอยู่ในชีวิตเขานะคะ ถึงแม้อาจจะแบบว่าเกรงว่าจะมีข้อผิดพลาดบ้างก็ตาม อีกในหนึ่งนะคะ เขาน่ะอาจจะแบบว่าค่อนข้างโฟกัสกับการที่ make money เนาะ อยากบอกว่าอยากได้เงินเยอะๆนะคะ เพื่อปัจจัย เพื่อการสร้างความมั่นคงนะคะ และเพื่อที่จะเสี่ยงนะคะ ที่จะมีเราในความสัมพันธ์ด้วยล่ะ Split energy เนี่ย แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาอาจจะต้องแบ่งภาค อืม อาจจะมีหลายอย่างที่เขาต้องโฟกัสนะนะคะ เลยบอกว่าแยกร่างไม่ถูกเลยนะคะ ใจหนึ่งความสัมพันธ์ก็ต้องจัดการนะ อีกใจหนึ่งเนี่ย ไอ้ตรงนั้นก็ต้องจัดการด้วย ไหนเงินก็จะต้องหาอีกนะคะ กลัวเหมือนกันนะว่าเราจะไม่เข้าใจนะ หาว่าเรา เดี๋ยวเราจะหาว่าเขาแบบ เอ๊ะ เห็นฉันเป็นแค่ตัวเลือกหรอ เป็น option หรอเงี้ย จริงๆไม่ใช่นะ มองว่าเขาไม่ได้คิดว่าเราเป็นตัวเลือกค่ะ เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ย เนาะ เขาอาจจะต้องมีบางสิ่งที่เขาต้องไปโฟกัสไงนะ นี่ไง เออ เราจะเป็น option ได้ไงล่ะ เพราะเขาบอกว่า I'm so happy to having you in my life เขามีความสุขมากนะคะ ที่มีเราอยู่ในชีวิตนะจ๊ะ และอะไรอีก I wish I had told you how much you really mean to me เขาน่ะก็ได้แต่บอกว่าหวังเนาะว่าเขาเคยบอกเราไปว่าเราอะมีความหมายต่อใจเขาแค่ไหน บางทีเขาอาจจะไม่เคยพูดหรือไม่กล้าพูดไง บางทีแบบในวันนี้ที่แบบยุ่งๆเนี่ย หรืออาจจะแบบว่าอาจต้องโฟกัสหลายเรื่องเนี่ยแบบ เฮ้ย เราน่าจะบอกเขาอะว่าเขาน่ะมีความสัมพันธ์ เอ้ย สำคัญสิ ต่อเรามากขนาดไหนนะจ๊ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สอง เดี๋ยวเรามาดูกองที่สามกันค่ะ ใครที่เลือกกองที่สามคะ Soft Cream นะคะ อ่ะมาดูซิ Short Note Tonight เป็นยังไงบ้าง Class นะคะ Every piece of you is perfect. Your hair, your eyes, your scent. All of you drives me wild. I know you're heaven sent. เขาน่ะอยากจับมือเราแหละ อืม การจับมือที่แบบว่าสอดมือเข้าหากันนะคะนะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือตอนนี้นะการศึกษานะก็คงอยากจะแบบว่าอยากที่จะศึกษาเรียนรู้ดูใจเราไป แล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าตอนนี้เราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อีกในหนึ่งเขาบอกว่า ทุกชิ้นส่วนเราเนี่ยทุกชิ้นส่วน <laughs> ไม่ใช่ทุก ทั่วสรีระของเราเดียวเออ นะคะ เส้นผม ดวงตากลิ่นหอมๆจากกายเราเนี่ย มัน perfect นะคะ มันทำให้ปลุกความรู้สึกของเขามันขึ้นมานะ ความดิบในตัว ไม่ใช่ดิบป่าเถื่อนแบบ ขนาดที่จะแบบว่า ต้องลงแส้อะไรขนาดนั้นไม่ใช่นะคะ เขาบอกว่าเราอะเหมือนสวรรค์ส่งมา ก็คงเป็นแบบว่าเราอะก็สวยงามนะคะ น่ารัก Heaven Sent เนาะ สวรรค์เป็นนางฟ้าในแบบเรา อีกในหนึ่งอะคนกองเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดช่วงเนี้ยตัวเราอาจจะมีความไม่มั่นใจนะแบบว่า เอ๊ะ เรา อวบไปไหม เออ เราพอดีหรือยังอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่า เราอะ perfect ในแบบที่เราเป็นเราแล้วแค่นี้ก็เหมือนสวรรค์ส่งมาแล้ว เอ้ย <laughs> ขนาดนั้นเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ Journey เรือก็มา ควันพวยพุ่งชะ เขายังอยากที่จะเดินทางนะ ไปกับเรานะ ในเส้นทางเดินแห่งรักนี้ อีกในหนึ่ง มันมีการรอคอย พี่รอน้องอยู่ที่ท่าน้ำ รอที่จะขึ้นเรือนะคะ รอที่จะเดินทางเข้ามาหานะคะ กระเป๋าพร้อม น้องหมาน้องแมวพร้อมนะคะ อยากที่จะเดินทางมาหาเธอ อยู่ไกลกันหรือเปล่าเนาะ คนที่เลือกกองนี้ Cycles นะคะ ทะเลมาอีกรอบ อันนั้นก็ทะเลนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าสถานการณ์เนี่ย ระหว่างเรากับเขาจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ยนะคะ ต่อให้มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่เขาน่ะนะคะ ยังมีความมั่นคงทางใจทางอารมณ์นะคะ ให้กับเราอีกในหนึ่งอ่ะ ไม่ว่าเราจะเจออะไรก็ตามเขาเองก็ยังอยากให้เราอ่ะ มีจิตใจที่มันแบบ เข้มแข็งและมั่นคงนะคะ นี่ I know we always connect. I can feel your vibes around me even we are apart. นะคะ เขารู้ว่าเราสองคนนะมีความผูกพันนะคะ ความเชื่อมโยงกันนะคะ เชื่อมต่อกันอย่างแน่นหนา เขาสัมผัสถึงความรู้สึกที่มีเราอยู่รายล้อมรอบตัวเขาได้นะนะคะ ถึงแม้ว่า กายของเราเนี่ยจะไกลกันมันเหมือนแบบว่าคำว่าอะไรนะ ตัวไกล แต่ใจใกล้ไงคะ และใกล้ด้วยอันนี้ด้วยละมั้งเมื่อกี้ก็มี connect songs are speaking to me นะคะ อาจจะเคยส่งเพลงให้กัน ร้องคาราโอเกะด้วยกันนะคะ นั่งรถไปด้วยกันแล้วฟังเพลงด้วยกัน อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับบทเพลง หรือแม้กระทั่งแค่แบบเพลงบางเพลงที่ขึ้นมา ที่สะกิดหูเขานะ มันดึงใจเขานะให้เขากลับไปคิดถึงเรานะคะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่เคยแบบส่งเพลงให้กันก็ตามแต่ละเนอะโอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามและคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ใช่ไม่ใช่ ชอบไม่ชอบยังไงทิ้งไว้ตรงนี้เนาะไม่ต้อง serious ไม่ต้องกดดันอะไรทั้งสิ้นนะคะ และถ้าเกิดได้อะไรจากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะอ๋อรบกวนฝากเพจนิดนึงนะคะ Mookie underscore moon girl นะคะ มีคนมาถามว่า เอ๊ะ ช่วงนี้ไม่ทำคลิป สิบแปด บวกเลยค่ะ ก็จะพยายามแตะแตะบ้างนะคะ แต่ว่าในเพจน่ะ ก็จะทำเป็นคอนเทนต์แบบ อ่ะ Pick a Deck สิบแปด บวก เบาๆ ให้พอแบบกรุบกริบ ยังไงฝากเพจด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ